เรามีในส่วนของน้องที่ร่วมผลิตรายการนี้ด้วยนะคะ co-producer ของเรา เดี๋ยวต้องถามนะคะว่าความยากนะคะในการทำช่วงเปิดตาเนี่ยมันยากตรงไหนมากที่สุด
อ่าสิ่งที่ยากมากที่สุดก็เป็นเรื่องการสื่อสารครับ การสื่อสารเพราะว่าเราเป็นคนหูดีกับคนหูหนวกทำงานด้วยกันการสื่อสารก็จะไม่ค่อยเข้าใจกันอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ น้องรู้ภาษามือไหมมีมีพื้นฐานภาษามือ
แรกๆอ่ารู้บ้างครับช่วงแรกที่เข้ามาทำจะไม่รู้เลยจะอาศัยล่ามเอาแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็ได้มีการแลกเปลี่ยนภาษากันครับ
ค่ะ คาดการณ์ว่าครบปีนี้จะพูดภาษามือทำภาษามือได้หมดเลย
ก็น่าจะได้บ้างครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
เรียนรู้ไปด้วยกัน <laughs> อืมค่ะใจเราอะนะคะกลุ่มผู้ผลิตนะคะอยากจะให้ผู้ชมที่ชมรายการนี้เนี่ยนะเขารู้สึกยังไงความคาดหวังของพวกเรา
ก็อยากให้เห็นมุมมองแตกต่างไปของคนหูหนวกครับว่าเขาก็ มีความสามารถที่จะ ทำรายการทีวีได้ไม่ใช่แค่เป็นพิธีกรเบื้องหน้าเขายังสามารถทำเบื้องหลังได้ด้วยเขาถ่ายรายการได้เขียนบทโทรทัศน์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องเรียนท่านผู้ชมเลยนะคะว่าอย่างพิธีกรของเรานี่น้องวัชรินทร์
ครับ
ไม่ใช่แค่เป็นพิธีกรอย่างเดียว
ใช่ครับ
จับกล้องถ่ายได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
เขียนบทเขียนสคริปต์เตรียมเนื้อหาเตรียมข้อมูลตัวเองด้วย
ได้ด้วยครับแต่ว่าก็อาศัยจากเราที่เป็นคนแนะนำเป็นคนสอนเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
ทีมงานฝ่ายผลิตเราอะนะคะที่ที่บกพร่องทางการได้ยินนี่นอกจากวัชรินทร์มีท่านอื่นด้วยไหมคะ
มีครับ
มีโอ้โหดี
มีครับก็มีฝ่ายเขียนบทก็มีครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
คือเรียกได้ว่าเราก็ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมนะเพราะเขาน่าจะรู้ใจรู้ใจพวกเขาเองดีที่สุดนะคะคราวนี้เรากำลังสนใจนะคะเพราะว่าเนื้อหาดีนะมีความต้องการนะคะและคนทำงานก็ตั้งใจด้วยแต่ว่าทำยังไงที่เราจะทำให้รายการนี้เนี่ยส่งถึงผู้พิการเหล่านี้ทางการได้ยินเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นว่าเขามีตรงนี้นะที่เขาจะดูได้อย่างเต็มที่นะคะมีวิธีการยังไงคะช่วยช่วยกันได้นะอ่ะเชิญเชิญเลยค่ะของคุณ
ก็ ค่ะในในวิธีแรกนะคะ ก็เรียกว่าองค์กรของคนหูหนวกเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวนะคะจังหวัดต่างๆ
อืม
ก็มีใช่ไหมคะกรุงเทพก็มีอย่างเช่นไม่ว่าเป็นชมรมกีฬาสมาคมหูหนวกนะคะแล้วก็ไม่ว่าเป็นสมาพันธ์หรือว่าชมรมจากนนทบุรีนะคะ ก็คือว่าแต่ละจังหวัดนี้ก็จะมีชมรมหูหนวกคนหูหนวกแล้วแล้วก็ใช้ข่าวประชาสัมพันธ์ไปนะคะจะเป็นจดหมายก็ได้
เราจะส่งข่าวไปเหล่านี้ อืม
หรือว่าจะเป็นซีดีตัวอย่างส่งแพร่ไปให้เขารู้ แล้วก็บอกวิธีช่องทางในการดูว่าเป็นอะไร
อ๋อค่ะคราวนี้ในส่วนของทางอาจารย์ศิวนะนอกจากดูผ่าน
ค่ะ
ThaiPBS นะคะวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์แล้วเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตยังคงยังคงดูได้ควบคู่กันไปไหมคะ
ใช่ครับยังมีออกอากาศทางอินเทอร์เน็ตครับ ดับเบิลยู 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 ดอท thaideaftv ดอท คอม นะครับซึ่งก็ดูรายการอื่นๆของเราย้อนหลังได้ด้วยครับในอดีตที่ผ่านมา
แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเปิดตานี่ในไทยเดฟจะจัดให้ไปออกวันไหนเวลาไหนคะ
ก็ก็คือหลังจากที่ on air ทางนี้ปุ๊บก็ก็จะเอาไป on air ทางทางเว็บไซต์เลยครับ
แต่ยังไม่ได้มีผังล็อก
ยังไม่ได้มีผังล็อกไว้ครับ
ประจำแต่มีแน่นอน
ครับผม
นะคะแล้วก็แนวทางของสสสเราอาจารย์ประกาศสิทธิ์คะถ้าหากว่าในการสนับสนุนนะฮะดูแนวโน้มแล้วสิ่งที่สสส คาดหวังนะฮะอยากให้รายการนี้ทำเพิ่มมากขึ้นและเราก็จะสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะคืออะไรคะ
ครับ ครับ ครับก็อย่างเมื่อกี้พอได้ยินยินข้อเสนอแนะจากข้างล่างเราก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเสนอแนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาอย่างเดียวเลย
ค่ะ
หลายๆอันเราจะเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ใช่ไหมครับเรื่องของการเดินทางป้ายรถเมล์การประกาศข่าวสารทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะจริงๆในส่วนของของคณะทำงานเองเนี่ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งด้วยที่เราเรียกว่าเป็น ยู ดี อะครับ Universal Design ใช่ไหมการออกแบบเพื่อคนทุกคนผมคิดว่าการขยาย
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Universal Design เนี่ยครับมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถได้รับข่าวสารอย่างเท่าเทียมกัน
อืม
นะครับตามไปด้วยครับ
ค่ะก็แสดงว่าทางสสสเองก็จะทำควบคู่
มีนโยบายครับที่ออกมาครับ
อืมค่ะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่หลายท่านบอกว่าอยากให้มีพื้นที่เหล่านี้สำหรับพี่น้องคนพิการมากขึ้นนะฮะ
ครับ ฮะ
นอกเหนือจากเรื่องของพี่น้องที่บกพร่องทางหูแล้วนะสสสมีแนวโน้มช่วยส่งเสริมอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ครับผม จริงๆแล้วเรามองคุณภาพชีวิตแบบครบวงจร
ค่ะ
นะครับอย่างจะมีโครงการหนึ่งซึ่งเราทำร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเรียนวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กพิการ เด็กตาบอด เด็ก แอล ดี เด็กหูหนวกเนี่ยครับอันนั้นก็คือโฟกัสไปที่เรื่องการสื่อสารเอ่อโทษนะการการศึกษานะครับแล้วก็เรื่องของการประกอบอาชีพก็จะจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัวการสื่อสารเลยเนี่ยจริงๆแล้วนอกเหนือจากที่ทางอาจารย์ได้ทำในเรื่องของการออกสื่อสาธารณะอีกมุมหนึ่งที่เราคิดเนี่ยคือการเพิ่มศักยภาพอย่างที่น้องเขาสามารถเป็นพิธีกรได้นะครับสามารถที่จะทำรายการได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงการของอาจารย์เนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งในการทำฝึกอบรม
อื
นะครับกลุ่มผู้พิการทางหูนะครับเข้ามาทำให้ให้เข้าใจโปรเซสการดำเนินรายการทั้งหมด
ม ค่ะค่ะ สร้างงานให้เขาด้วย
สร้างอ่าก็คือมาพัฒนาศักยภาพนะครับอันนั้นด้วยนะครับอันนั้นจะทำให้เขา
ค่ะ
ในความรู้สึกเนี่ยมันจะครบวงจรมาก
ค่ะ
คือเขาเข้าใจและเขาสามารถทำสื่อผลิตออกมาได้ด้วยตัวเอง
อืม
ที่ต้องการน่าจะเป็นโอกาส
ค่ะ
นะครับอย่างที่น้องบอกความเท่าเทียมนะครับที่ออกมา
จัดให้ ThaiPBS จัดให้นะฮะมาออกรายการขบวนเดียวกับพี่นะสถานีประชาชนถามในส่วนของคุณวรินทานะคะว่าทาง ThaiPBS เองเรามีแนวทางที่จะต่อยอดช่วงเปิดตาต่อไปยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ทางสถานีเนี่ยได้มีนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องภาษามือจริงๆถามว่ารายการนี้เราเราเรียกกันเรียกว่ารายการภาษามือ
ค่ะ ค่ะ
เราทำเราทำการพัฒนาภาษามือในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
พอ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราได้มีโครงการซึ่งได้อาจารย์ศิวนาถเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการโครงการคือโครงการพัฒนานวัตกรรมรายการจากคนหูหนวกก็คือมีการให้คนหูหนวกห้าทีมนะคะจากสถาบันการศึกษาสามทีมแล้วก็จากสมาคมคนหูหนวกเนี่ยสองทีมมาผลิตรายการต้นแบบซึ่งจะได้ทุนสนับสนุนจากทางเราไปด้วยนะคะรายการนี้ในปีหน้าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คือปีนี้เนี่ยก็จะทำต่อเนื่องด้วยนั่นหมายความว่าปลายปีนี้เราก็จะเห็นรายการต้นแบบที่ผลิตโดยคนหูหนวกทั้งหมดแล้วก็ได้รับคนหูดูสนับสนุนในบางส่วนที่เป็น post production บางอย่างด้วยเช่นกราฟิกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการลงเสียงบางอย่างเพื่อให้รายการสามารถ on air ได้แบบ mass ด้วยค่ะแต่ว่าคอนเทนต์เนี่ยมาจากตัวพวกเขาเองก็คือเราเชื่อว่าถ้าคนจะสื่อสารเรื่องคนหูหนวกได้เข้าใจก็จะต้องเป็นคนหูหนวกที่ต้องสื่อสารของเขาได้อินดิอินที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะ
ตามมาดู ThaiPBS นะคะมีแน่ๆนะคะเราลุ้น
ค่ะมีแน่ๆ
ช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและในขณะเดียวกันก็คืออยากจะฝากนะคะในส่วนของพวกเราที่นี่ตลอดจนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะว่าเราต่อยอดเพิ่มเติมกันได้เพราะอย่างที่บอกว่ารายการสถานีประชาชนเป็นรายการที่ไปเปิดนะทุกเรื่องนะที่เป็นปัญหาในสังคมแล้วเราก็คิดว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้หลายท่านแสดงความคิดเห็นเนี่ยโอ้โหความคิดดีๆทั้งนั้นเลยมองเห็นปัญหาในสังคมและอยากให้มีการแก้ไขก็สามารถนะคะแจ้งเข้ามาได้ว่าไปเจอปัญหาใครลำบากใครเดือดร้อนอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรงนะคะเป็นคนอื่นหรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของเราคนในครอบครัวเราเพื่อนเรานะถ้าอยากจะช่วยเขาตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะได้มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะคะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราเหลือเวลาประมาณสักสองนาทีเดี๋ยวให้พิธีกรรูปหล่อของเรานะคะคุณวัชรินทร์เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะในการติดตามชมช่วงเปิดตานะคะทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมในรายการสถานีประชาชนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวทางพี่นิดจะได้แปลนะพูดให้ด้วยนะ
ครับ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมคนหูหนวกทั้งหมดนะครับคนหูดีก็เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับใครสนใจอยากดูทีวีนะครับก็คือเป็นอะไรที่แพร่ออกอากาศเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับวันจันทร์ทุกวันจันทร์และทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับโอ้พบผมได้นะครับเป็นพิธีกรนะครับรายการเปิดตาเนี่ยนะครับ
คะ
ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือคนหูดีหูหนวกก็มีสิทธิเท่าเทียมกันครับ
นะคะ เยี่ยมเลย อ่าแล้วค่ะท่านผู้ชมคะอ๋อ
ตบมือแบบนี้นะ
ต้องขยับขึ้นขยับลงไหมคะ
ขยับแบบนี้ค่ะ
อ๋อถ้าขยับนี้ก็เชียร์ลีดเดอร์เลยนะเอาละไม่มีปัญหานะคะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมคะรายการสถานีประชาชนเองเราก็เปิดพื้นที่นะคะสำหรับทุกๆคนในสังคมของเราเพราะว่าเป็นนโยบายของ ThaiPBS อยู่แล้วนะคะทีวีสาธารณะแห่งนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งห้าท่านมากๆขอบพระคุณค่ะ นะคะแล้วก็หมดเวลาแล้วค่ะทีมงานทุกๆคนนะคะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตั้งอย่างเงี้ยอ่า